ต้นลูก
พ่อเคยรักผมบ้างไหม ว่าแต่ผมอะไม่เคยว่าน้องเลย
ต้น
ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ยินคำถามแบบนี้ จากปากลูกชายของผมเอง
ต้น
เล่นอยู่ เฮ้ยนางขา
อยากเล่น
เฮ้ย
เล่นหน่อย
ต้น
นี่เล่นอยู่
ต้นแบ่งน้องเล่นบ้างดิลูก
อะไรเฮ้ย อะไรหนาวนะรำคาญว่ะ
ต้น พูดไม่ฟังใช่ไหมพ่อบอกให้น้องไง
พ่อ
ต้น
พ่อเคยรักผมบ้างไหม
มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า อืม ลูกดิ้นไหมแม่ ทำไมนะ พ่อรักตั้งแต่ยังไม่เคยเจอหน้าเลยเนี่ยฮะ ฮะ ลูกชื่อต้นนะลูก มาเร็วนะ พ่อรออยู่ ลูกอือ ดูดิ มาใส่กางเกงนะครับ จิ๊ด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 โอ้โห กินนั่นนี่นี่นี่ โอ้ โอ้ พ่อรักลูกนะ อืม ยิ้ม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 อ่ะอ่ะ อ่ะ ไอ้จีกะอ่ะ จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด มองแม่หน่อยมองแม่หน่อย
ใกล้ถึงแล้วเจ็บไหมเจ็บไหม เปล่าก่อน
หนึ่งสอง สามอึ๊บ มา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 แม่ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว